สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี สอง วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ขิงจะพามาดูห้องแล้วก็อุปกรณ์ที่จัดเตรียมไว้ให้น้องๆนะคะ ได้เรียนใน lab electrocardiogram หรือว่าที่น้องๆเรียกว่า อี ซี จี หรือ อี เค จี กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนที่ห้องปฏิบัติการกายภาพบำบัด ห้า นะคะ บี แปด หนึ่ง สาม สอง ไปกันเลยค่ะ อี เค จี ที่เตรียมไว้ให้น้องนะคะ ก็จะมีอยู่ สาม เครื่อง เครื่องแรกก็คือของ Q-Straight นะคะ หน้าตาเครื่องก็จะแบบนี้ สำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้นะคะ แต่ละแต่ละเครื่องนะคะ ก็คือจะมี สาม เครื่อง แต่ละเครื่องนะคะ ก็จะมีเครื่อง อี เค จี สำลี แอลกอฮอล์ อิเล็กโทรดนะคะ ซึ่งพี่จะทำไว้ให้ถุงละ สิบ ชิ้นนะคะ แล้วก็มีทิชชู่ถังขยะนะคะ เครื่องที่สองนะคะ เป็นของ Cosmed นะคะ มาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็เหมือนกันกับฐานเมื่อกี้นะคะ เครื่องที่สามนะคะ ค่ะ อุปกรณ์จะอยู่ข้างล่างนะคะ เครื่องนี้จะแตกต่างจากเครื่องที่หนึ่งและสองนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องนู้นมันจะเป็นอิเล็กโทรดที่เป็นของ Blue Sensor ที่เป็น อ่า เป็นกระดุมแป๊ก ส่วนตัวนี้มันจะเป็นที่หนีบข้อมือแล้วก็ติดที่หน้าอกแบบนี้นะคะและแลบนี้นะคะ น้องก็อาจจะต้องมีการเปิดเสื้อเพื่อที่จะติดอิเล็กโทรด อี เค จี นะคะ พี่ก็ได้เตรียมห้องติดอิเล็กโทรดไว้ให้น้องแล้วนะคะ เป็นจำนวนสองห้องนะคะ ฐานที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ฐานที่สอง แล้วก็ฝั่งนี้ฐานที่สามนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องติดอิเล็กโทรดนะคะเวลาน้องเรียนน้องก็นอนแล้วก็ติดอิเล็กโทรดแล้วก็มาติดเครื่องกับเครื่องได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอให้น้องสนุกกับการเรียนนะคะ บ๊ายบาย